แล้วก็มาดูที่ว่าเราจะทำให้มันสามารถใช้น้ำได้ยังไงได้บ้าง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะแล้วก็คงคิดว่า
เมื่อนี้ สงสัยไฟจะมีปัญหานะครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับก็เสนอเรื่องโครงการแก้ปัญหาภัยแล้งนะครับ เพราะว่าตามที่ผมเข้าดำรงตำแหน่งมาประมาณครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าการที่ใช้งานไม่ได้ไม่ได้ดีเท่าที่ เพื่อว่าแนวทางปฏิบัติต่อไปเราจะได้ง่ายขึ้นนะครับ พี่น้องก็จะได้สะดวกขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะทำมีของคำนกน้อยนะครับน้องคำนกน้อยของนาคูนนะครับ ที่ได้รับงบประมาณมาจาก ทางเพราะว่าหลังจากมีนาเมษาแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหน้าฝนนะครับ ปัญหาเรา
ไปดูด้วยกันหน่อยนะคะเผื่อมีแนวทางปฏิบัติร่วมกันก็จะได้ ประสานงานได้
โครงการมันจะสูบน้ำมาเติม ก็เลยว่า คุยกับไอ้ทางเฮ็ดบ่ได้เรื่อง
คุยกับ
ดี
นะก็เป็น
สังเกตไม่ใช่ไม่ได้หลาย
ครับ
กองเรียนกันอยู่แล้วเนาะถ้ามาได้
ครับผม ครับ
มันสามารถอันนี้มันเลยสิบสิบกิโลบ่จากเพื่อนมา
ไม่ไม่ครับ เพราะว่ามันมันมันมีหนองหนองปลาแปรอยู่ข้างนอกนะครับ ประมาณบ่ถึง ก่อนมัน โอ้เมื่อก่อนมันสิบ่มีน้ำเลยครับ แต่เดี๋ยวนี้คนละทางเขาเฮ็ดไว้บ่ เขาโกงมาคว้างหมดแล้วครับ ในบ้านเขาหมดแล้วบ่มีคว้างแล้ว แต่เขตนี้ก็เป็นต้นน้ำเกลี้ยง จากบ้าน เฉพาะต้นเยอะๆลงมา ขยายออกมา เพราะว่าต่อไป เรื่องก็
ขอให้เป็นกุดลอก
ครับ ครับ
ของพ่อไว้ก็ได้เด้อ
ครับ
เออ มันก็จะได้ขยายออก มันต้องมีอันที่มันใหญ่ๆสามารถเฮ็ดเป็นโครงการส่งต่อกันได้นำแต่ละหมู่บ้านร่วมกันค่ะ
ครับ ครับ ครับตอนนี้ ผมปรับแผนแล้ว เดี๋ยวให้ ได้ไปเบิดว่าเอาเออคันผู้ใดว่าให้ความร่วมมือผมก็บอกแกล้งตัดไปเลย
อ่าใช่
แต่ท่านบ่ฮู้ครับ
ปัญหาหลายอยู่ คือคือเมน
สูบสูบจากบ่อน้ำมานี่ครับ เพื่อว่าจะ
บ่อน้ำตรงที่
แม่นครับ วันนี้มันจะ
ท่านใด
แต่แต่เพราะว่าสิเปลี่ยนเขาเป็นสู่ระบบกั้นกรอง ตามตามของของเก่ามันครับ ตามที่เฮ็ดมา
ให้ให้ให้ไม่มีของ
แม่นครับ
ความสะอาดก่อน
ครับ
เจ็บเท้า เขาใส่รองเท้าส้นสูง บ่ไปนำเด้อ
เยี่ยมเลยนะ น้ำครับ ล้นเลยเว้ย ผมในนามของตัวแทนขององค์การบริหารส่วนตำบลก็อยากให้พี่น้องได้รับการใช้น้ำนะครับ การแก้ปัญหาภัยแล้งก็อยากให้ทางที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ อยากให้มาดูแลนะครับ ดูแลเรื่องงบประมาณมั่งส่วนไหนที่ทำได้ผมก็ทำส่วนไหนที่ไม่ทำไม่ได้ หรือว่าเกินกำลังของอบตก็จะทางหน่วยงานราชการอยากให้มาช่วยหน่อยนะครับทางนะครับ เพื่อว่าแก้ปัญหาให้พี่น้องได้ตรงจุดนะครับผม